สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ใน วันนี้เราจะมานำเสนอนะครับในเรื่องของสายนะครับ ว่า คือพอดีว่ามีประเด็นว่า ได้สายมาเส้นหนึ่งอ่าทีนี้เนี่ย เอ่อพอได้มาเสร็จเรามีการตรวจสอบดูแล้วเนี่ยพบว่าสายเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่มีนะครับ หรือง่ายๆคือคิดว่าเป็นสายสายเทียบนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยมา ลองจะมาถ่ายให้ดูกันว่าเทียบกับแท้ต่างกันยังไง นะครับ ของ สายของตัว Mini Monster นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ ว่าเส้นไหนแท้เส้นไหนเทียมให้ดูเล่นๆก่อนนะครับอันนี้เส้นแรกเนาะ เส้นแรกนะครับ อันนี้เส้นที่สอง มาดูกัน ทีนี้ สองเส้นนี้ เพื่อนๆคิดว่าเส้นไหนแท้ครับนี่ สองเส้นนี้นะอืม ให้ดูอีกทีหนึ่ง เส้นนี้มือสองนะครับ เส้นนี้เกือบใหม่ โอเค เฉลยนะครับ เส้นนี้นะครับแท้เส้นนี้ปลอมเส้นนี้มีพลาสติกนี่คือเส้นปลอมนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกให้ดูงานงานคือ แบบ งานดีมากนะครับ แต่ว่า ก็จะมีบางจุดที่ที่ไม่เหมือนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายทีละจุด โอเค จุดแรกนะครับถ้าเป็นของแท้เนี่ยเวลา จับอย่างเงี้ย เห็นปะมันจะไม่ มันจะไม่หักลงไปอย่างเงี้ย เนี่ยของแท้ นะครับนี่ให้ดูรุ่นหนึ่งแต่นี้มันเป็นของ Monster นะครับ ในข้อสุดท้ายเนี่ยมันจะไม่ ถ้าเราไม่จับมันนะมันจะไม่พับลงไปเงี้ยเห็นไหม เนี่ยไม่ได้เอานิ้วดันนะมันจะมันจะลงไปเอง ตรงนี้เหมือนมันข้อนี้เหมือนมันไม่ค่อยแข็งแรง เนี่ยมันจะงอลงไปอย่างนี้เลย นี่คือจุดสังเกตแรกนะครับ ข้อนี้ข้อสุดท้ายเนี่ย จริงๆมันต้องแข็งขึ้นมานิดนึงแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ถึงจะเป็นข้อนี้พับลงไป แต่กลายเป็นว่ามันไปข้อนี้มันไม่พับลงไป แต่มันไปพับข้อนี้แทน จุดที่สองนะครับ ตัวตรงตรงโลโก้เนี่ย จริงๆก็ ต่างนะ นิดนึง แต่ว่าไม่ ดูยากนะครับ ดูยาก ตรงนี้ก็ดูยากนะครับ ของเทียมเกรด A เนี่ยมันจะปั๊มลึกไปเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นของแท้เลยเนี่ย ตัวเนี้ยจะกว้างกว่านะครับ ให้สังเกตตรงนี้ดีกว่า จุดที่สองที่สังเกตง่ายๆคือ ด้านข้างนะครับ เป็นรอยนิ้วมือ ด้านข้างเนี่ย จะเห็นชัดนะครับว่ามัน แตกต่างกันนะครับ ผมชี้ให้ดูนะ ตรงนี้ นี่ เห็นไหม หมุดนะครับ หมุด หมุดสองตัวนี้นะครับ หมุดสองตัวนี้ เห็นไหม ขนาดมันต่างกัน นะครับ หมุดตัวนี้ หมุดแท้จะใหญ่ หมุดปลอมจะค่อนข้างเล็กนะครับ หมุดปลอมจะค่อนข้างเล็ก นี่ผมให้เทียบดูนะครับ อันนี้สาย อีกรุ่นหนึ่ง นะครับ ของ Monster เห็นไหม หมุดแท้จะใหญ่ หมุดปลอมมันจะเล็กนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นจุดสังเกตได้ง่ายๆนะครับ ของ ถ้าใครจะไปดูพลิกนาฬิกาของตัวเองดูนะครับ ลองดู นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ชัดๆนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับว่า ของปลอมเนี่ยมันจะเป็นการเหมือนยิงเลเซอร์เข้าไปนะครับ แต่ว่าของแท้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเรา ปั๊มปั๊มลึกลงไป ว่า มันไม่เหมือนกัน แล้วก็หัวเห็นไหมครับ หัวหัวก็ไม่เหมือนกัน หัวในช่วงช่วงเอ็นลิสเนี่ยที่จะเข้ากับตัวตัวเรือนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าพูดถึงการขัดการอะไรเนี่ย ผมว่าใกล้เคียงนะ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งที่ดูก็คือตรงนี้นะครับ ตัวตรงที่ปรับสายนะครับ ของแท้เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ เจาะได้คมกว่านะครับ ถ้าเทียบกันเห็นไหม ของปลอมจะไม่ค่อยคม นะครับ การเจาะจะไม่คมเท่าของแท้เนาะ นะครับ ประมาณนี้จุดต่อไปอีกจุดหนึ่ง ก็คือด้านหลัง บริเวณฝาฝาพับนะครับ ของแท้เนี่ย ของแท้ตรงนี้มันจะเป็น ลักษณะแบบนี้ นะครับ นี่ของแท้อันนี้ จะมีตรงนี้ขีดขีด แล้วของปลอมเนี่ยจะไม่มีนะครับ ให้ดู เห็นไหม แล้วตรงนี้จุดเนี้ยก็จะไม่เหมือนกัน จุดนี้มันจะเป็นนูนขึ้นมาของแท้เนี่ยมันจะเป็น บุ๋มข้างๆจะบุ๋มแล้วค่อยนูนขึ้นมาเนี่ยดู เห็นปะ เนี่ยมันก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีก เทียบให้ดูอีกรุ่นหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นปั๊มลงไปไม่ใช่เลเซอร์นะครับ ไม่ใช่พิมพ์ลงไปเป็นปั๊ม แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นแบบนี้ นี่มีขีดมีขีดตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น ด้านข้างรอบๆมันจะบุ๋มลงไป นะครับ แล้วก็เป็นเม็ดตรงกลาง ส่วนของปลอม ของปลอมมันจะเป็นเม็ดขึ้นมาเลย แต่นี่คือปลอมแบบปลอมอย่างดีนะครับ ปลอมเกรดดีนะครับ ส่วนข้างในก็เหมือนกัน ไม่ค่อยสังเกตไม่ค่อยเห็นอะไรนะครับ เท่าไหร่ บานพับอะไรก็จะ คล้ายๆกัน ไม่ต่าง เนาะประมาณนี้ครับ ส่วนพวกรายละเอียดอย่างอื่นก็นิดหน่อยนะครับ สังเกตดูได้พวกลูกทรงลูกศรเนี่ยครับ งานมันก็จะ ไม่เหมือนกัน อันนี้ของปลอม อันนี้ของแท้นะครับ นี่ เห็นไหมของแท้มันจะเป็นลูกศรอย่างนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ จุดหนึ่งก็คือของแท้เนี่ย จริงๆมันจะมี ถัดจากอันที่เป็น ตัวเลขเนี่ย มันจะเป็น L ตัว L นะครับ นี่สองข้างจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่บางทีเนี่ย ถ้าเราซื้อมือสองเนี่ย ตัว L นี้บางทีอาจจะหายไป เพราะว่าตอนเขาถอดข้อครับ บางร้านเนี่ยเขาถอดจากข้อนี้ไปเลย เขาถอดข้อ L หายไป มันก็จะกลายเป็นข้อที่ไม่มี L นะครับ นะข้อที่ไม่มี L ก็จะเป็นแบบนี้นี่ ไหม ที่เขาถอดข้อเขาก็จะถอดข้อ L ออกไปนะครับ แล้วแต่ร้านครับว่าบางร้านเขาก็ถอดข้อที่เป็นลูกศรนะครับบางร้านถอดข้อนี้ออกไปเลย <laughs> นะครับ เนาะประมาณนี้ปล่อยไป เนี่ยครับ ถ้ามาใหม่ๆเลยมันจะเป็น L นี่มี L มี ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมอ่ะให้ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวมาสรุปให้อีกรอบหนึ่งนะครับหนึ่งเลยก็คือตรงนี้นะครับก็คือของแท้นะครับมันจะลึกของปลอมมันจะเป็นแค่เหมือนสกรีนบางๆไม่ค่อยชัดนะครับ อ่าอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือหมุดนะครับ หมุดแท้จะใหญ่นะครับหมุดปลอมจะเล็กนะครับอ่าตามที่วงเลยครับตามภาพเลย และก็อีกจุดหนึ่งก็คือรอยเว้าที่เปลี่ยนสายนะครับของแท้จะเรียบร้อยกว่านะครับ ดูจากรูปของแท้คืออันล่างนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับอีกจุดหนึ่งที่ผมเพิ่งสังเกตก็คือตัวข้อตรงนี้นะครับมันจะตันนะครับถ้าเป็นของปลอมนะครับ ของแท้มันจะมีรูให้เปลี่ยนนะครับ ก็หวังว่าจะได้ความรู้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจติดกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ